านจนครบ พอครบเสร็จปุ๊บคุณแม่เดินขึ้นชั้น2ได้ค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วนันเองอะค่ะก็ได้อยู่ๆอะค่ะก็ช่วงเวลาต่อเนื่องกันเลยนะคะก็พบว่าลูกชายตัวเองอะค่ะเป็นโรคไตอายุ15ปีนะคะแต่ฉี่ออกมาเป็นเลือดค่ะก็เลยพาเขาไปตรวจคุณหมอตรวจพบว่าเป็นไตวายขั้นไตวายและมีความดันสูงในระยะสุดท้ายคือ180แล้วก็ มีเรื่องของภาวะการหยุดหายใจในระหว่างหลับโรคที่4จำได้แล้วค่ะ <laughs> โรคที่4เพราะว่าเพิ่งไปเปิดเจอว่าคุณหมอนัดมาตรวจก็คือการ โภชนาการก็คือให้เตรียมตัว เย็บกระเพาะค่ะเพราะว่าเขาเป็นเด็กอายุ15ปีแล้วน้ำหนักตัว120กิโลกรัมคุณหมอบอกว่า ไม่สมควรออกกำลังกายเพราะเดี๋ยวเข่าเสื่อมแล้วคุณหมอก็บอกว่าเด็กในวัยนี้ถ้าให้อดอาหารหรือลดความอ้วนเขาจะลดได้แค่เพียงระยะหนึ่งแต่เขาจะกลับมาอีกในเวลาอันรวดเร็วด้วยเขาเป็นวัยรุ่นไม่มีวิธีไหนที่ดีไปกว่าการเย็บกระเพาะทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันเกิดขึ้นในวันนั้นนะคะเป็นวันเดียวกับที่คุณหมอบอกว่าคุณแม่ต้องออกจากโรงพยาบาลทุกอย่างมันฟ้าเหลืองหมดเลยค่ะแต่ชีวิตของพวกเราอะกลับมาข้างในวันนี้จากโรคความดันของลูก180วันนี้ค่ะพาลูกไปหาหมอไป consult กับหมอเมื่อเช้าเหลือ130ค่ะ ค่ะ แล้วก็ภาวะการหยุดหายใจข้างในระหว่างหลับค่ะเพิ่งทราบผลเมื่อไป ทำมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผลปรากฏว่าภาวะการหยุดหายใจของลูกที่ นอนกรนแล้วก็หยุดหายใจระหว่างหลับอะค่ะเป็นปกติค่ะ แล้วก็ส่วนโรคที่ไตวายคุณหมอกุมขมับวันนี้ไปตรวจโรคไตคุณหมอกุมขมับเราคุณหมอไม่ได้จ่ายยาอะไรแต่นัดให้เจาะไตแต่ดูค่าเลือดไปเรื่อยๆก่อนระหว่างนั้นก็ใช้เวลาประมาณถึงเดือนนี้ค่ะประมาณ 8-9 เดือน คุณหมอมาดูผลวันนี้คุณหมอกุมขมับว่าไม่ได้จ่ายยาไม่ได้อะไรแต่ทำไมค่าไตดีขึ้นค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องการเย็บกระเพาะเดี๋ยวรอไปพบคุณหมอในโภชนาการวันที่18เดือนธันวาคมค่ะขอบคุณมากๆค่ะ